ผัดพริกแกงหมูหน่อข่าอ่อน แล้วก็ใส่ลูกชิ้นหมูด้วยค่ะ ใส่ปนกันอร่อย ก็มีหน่อข่าหน่อข่าแล้วก็หั่นฝานเป็นชิ้นบางๆ หน่อข่าแดง หน่ออ่อนน่ากินมากเลยค่ะ ซื้อมาจากแม่ค้าเมื่อวานนี้ ซื้อของคุณป้ามา หน่อแดงๆเลย แล้วเราก็มาฝานบางๆ หมูเราก็หั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วไอ้หน่อข่า <laughs> แล้วลูกชิ้นเราก็ผ่าครึ่ง เป็นลูกชิ้นหมู ผ่าครึ่ง ครึ่งลูก ครึ่งลูก ต่อจากนั้นก็ตำพริกแกงเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้ง กระเทียม แล้วก็เกลือเอาไปปั่น ปั่นแบบปั่นหยาบอะ แล้วไปตั้งกระทะ ตั้งกระทะ เติมน้ำมันลงไป ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอม พอพริกแกงหอมแล้วเราก็จะใส่หมูกับลูกชิ้น พร้อมเครื่องปรุงลงไปเลย เครื่องปรุงด้วยน้ำมันหอย น้ำตาล รสดี แล้วก็ซอสฝาเขียว น้ำปลาค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะ เพราะว่าพริกแกงเราใส่เกลือแล้ว ต่อจากนั้นเราก็เอาไปผัด เทลูกชิ้นกับหมูแล้วก็เครื่องปรุงลงไปผัดคลุกเคล้ากับพริกแกงให้หอม พอหอมเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปให้ท่วมเลย แล้วพอเคี่ยวหมูสุกแล้วเราก็ เติมใบเติมใส่ข่า พอน้ำเดือดแล้วอะใส่ข่ากับใบมะกรูดลงไปแล้วก็ผัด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  ไม่ต้องให้ข่ามันสุกมากหรอก ให้มันพอแบบสลบสลบ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย เนี่ยผัดพริกแกงหมูลูกชิ้นหน่อข่าอ่อน